สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาผมชื่อเด็กชายปภังกร ทองทุ่มวันนี้ผมจะมาอ่านเรียงความวันพ่อ ด้วยความรู้สึกของนางสาวมยุดาสมเพชร แผนกพัฒนาธุรกิจรพวิภาวดี เครดิต นางสาวมยุดาสมเพชร แผนกพัฒนาธุรกิจโรงพยาบาลวิภาวดี ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในหลวงเป็นชื่อที่ชาวไทยเรียกติดปาก และเป็นขวัญใจของชาวไทยมาตลอดโดย เพราะท่านทำให้เราได้ทุกอย่าง ไม่ว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยจะอ่อนจะเพลีย แต่ท่านก็ไม่เคยที่จะหยุดทำเพื่อประชาชนแม้แต่ครั้งเดียว และท่านทรงมีพระราชกรณีกิจต่างๆมากมาย อาทิเช่น พระราชกรณีกิจด้านศาสนา ด้านความมั่นคงภายในประเทศ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และอีกมากมาย ท่านทรงตั้งพระทัยทำพระราชกรณียกิจอย่างดี เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศ พ่อหลวงของแผ่นดิน ท่านทรงประสูติเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ชาวไทยจึงถือว่าวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันพ่อแห่งชาติ ท่านทรงสนพระทัยในเรื่องดนตรีสากลมาก ท่านทรงชอบเป่าแซ็กโซโฟน ท่านมีพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา ด้านทรงตระหนักดีว่าการพัฒนาการศึกษาของเยาวชน เยาวชน เยาวชนนั้นเป็นพื้นฐานอันสำคัญของประเทศชาติ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทรัพย์จัดตั้งมูลนิธิอานันทมหิดลให้เป็นทุนสำหรับการศึกษาในแขนงวิชาต่างๆ เพื่อให้นักศึกษาในประเทศต่างๆ โดยไม่มีเงื่อนไขผูกมัดแต่ประการใด เพื่อจะได้นำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศชาติต่อไป นอกเหนือจากนี้แล้ว ทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการจัดทำสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนขึ้น ยังมีพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระบาทสมเด็จพระได้เจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยประชาชนชาวไทยในทุกด้าน โดยเฉพาะในด้านสุขภาพอนามัย ซึ่งพระองค์ถือว่าเป็นปัญหาปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไข ดังพระราชดำรัสว่า ถ้าคนเราสุขภาพเสื่อมโทรมก็จะไม่สามารถพัฒนาชาติได้ เพราะทรัพยากรที่สำคัญของประเทศไทย ก็คือพลเมืองนั่นเอง ขอบคุณครับ